เออว่ะ เข้าท่าเลย
เป็นไง
เออไม่ต้องเติม5 บาท10 บาทเลยที่นี่ เอาเยะยางแบนเดยวนี่
ฮะ
ยางรถแบน
ยางรถแบนไหน
นี่ดูออกเลยนี่
อะไรยางเพิ่งเปลี่ยนมาแบนอะไรวะ
คาดบทงานหรือเติมลม
กูมีของดี
มีอะไรแกะที่นี่
เพิ่งซื้อมาเห็นเขารีวิว
โอ้ ของเล่นหลายเนาะ
นี่ไงที่เติมลมแบรนด์ OSUKA กูจะไปไล่กูก็พกมาด้วยเผื่อเวลามันฉุกเฉินไง
เออดี แล้วขนปาล์มเนาะ
แค่ไม่ต้องขนปาล์มยางก็แบนแล้วนี่
เขาลานช่างหนึ่งมัด5 บาท10 บาทเดี๋ยวนี้
ดูมาดู นี่เปิด มึงก็ตั้งได้มึงอยากเอาลมเท่าไหร่กูเอา30พอรถมอไซค์ยางไม่แบนมาก
น่าซื้อไว้สักตัวเดี๋ยวนี้
เวลามึงมาไหลมาอะไรเงี้ยต้องมีติดมาพอเสียบปุ๊บ ยิงเลย
เนี่ย
ดู นะเติมไว้ด้วย
เออเออเออว่ะไวดีว่ะ แข็งไหมโอ้ดีเลยตัดเองด้วย
เห็นไหมกูตั้งไว้35ถึงปุ๊บตัดหรือมึงอยากเพิ่มมึงก็กดบวก
เออ
โอเค
เออดีว่ะแต่บ่ลดได้ดา
กูใช้เสร็จแล้วก็เก็บใต้เบาะรถ
เออว่ะ เข้าท่าเลย
เป็นไง
เออไม่ต้องเติม5 บาท10 บาทเลยที่นี่
อยากได้ไหมล่ะ
อยากได้เอง
ดูในตะกร้าเด้อปักไว้แล้ว
ตะกร้าเหลืองเนี่ยเนาะ
เออ